เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีอารมณ์ก็เหมือนพายุเลย ที่แบบโหมเข้ามาจนเราควบคุมอะไรไม่ได้ แล้วก็ทำให้เราเผลอทำหรือพูดอะไรที่ต้องมานั่งเสียใจที่หลัง ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากๆครับ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถเปลี่ยนจากคนที่ถูกอารมณ์ควบคุม มาเป็นคนที่เข้าใจและจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ ผมว่าคำถามนี้น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกังวล หรือว่าความเศร้า เพราะอารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นรุนแรงมากๆ เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปได้ง่ายๆเลย แต่ว่านั่นไม่ใช่จุดจบนะครับ จริง ๆ แล้วมันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะเป็นนายเหนืออารมณ์ต่างหาก กุญแจสำคัญที่จะช่วยเราในเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี คิว เนี่ยแหละครับ ซึ่งคุณ Daniel Goleman นักจิตวิทยาชื่อดังเขาได้อธิบายเอาไว้ว่า มันก็คือทักษะในการนำทางความรู้สึกของตัวเราเอง และของคนรอบข้าง เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในชีวิตนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในขั้นตอนต่างๆ นะครับ เรามาทำความเข้าใจพื้นฐานที่สำคัญที่สุดกันก่อน นั่นก็คือการแยกให้ออกระหว่างความคิดกับอารมณ์ครับ ความคิดเนี่ยคือเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นในหัว ส่วนอารมณ์คือสิ่งที่ร่างกายเรารู้สึกจริง ๆ เช่นใจเต้นแรง มือสั่น การที่เราเข้าใจความแตกต่างตรงนี้ได้นะ ถือเป็นก้าวแรกที่ทรงพลังมากๆเลย เพราะเราจะเริ่มเห็นแล้วว่า บ่อยครั้งความคิดของเราเองนี่แหละ ที่เป็นตัวจุดชนวนอารมณ์รุนแรงขึ้นมา สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยนะครับ ได้รวบรวมแล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกมาจากหลายแหล่งที่น่าเชื่อถือเลย ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยจากคณะจิตวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือบทความจากแพลตฟอร์มสุขภาพจิตอย่าง iStrong ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆเหล่านี้มากๆเลยนะครับ ที่ทำให้เรามีแนวทางที่ชัดเจนมาแบ่งปันกันในวันนี้ และนี่ก็คือภาพรวมของเส้นทางที่เราจะเดินไปพร้อมๆกันครับ เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย แล้วก็ไปสู่ สาม ขั้นตอนปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อสร้างทักษะการจัดการอารมณ์ที่แข็งแกร่งขึ้น เอาละครับ ก่อนจะไปลงมือปฏิบัติกันเนี่ย เรามาทำความเข้าใจองค์ประกอบหลักที่สร้างเป็นความฉลาดทางอารมณ์กันก่อนดีกว่า ตามแนวคิดของคุณ Daniel Goleman นะครับ อี คิว เนี่ยประกอบด้วย ห้า ส่วนสำคัญที่ทำงานร่วมกันเลย เริ่มตั้งแต่การตระหนักรู้ในตนเอง ก็คือการรู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรกันแน่ ตามมาด้วยการควบคุมตนเอง คือความสามารถในการจัดการอารมณ์นั้นๆ ไม่ให้มันมาครอบงำเรา ส่วนที่ สาม คือการสร้างแรงจูงใจ ที่จะผลักดันตัวเองไปสู่เป้าหมาย และก็อีกสองส่วนสุดท้ายจะเกี่ยวกับคนอื่นแล้วครับ คือการเอาใจใส่ผู้อื่น หรือการรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้าง และสุดท้ายทักษะทางสังคม ซึ่งก็คือการบริหารความสัมพันธ์ให้ราบรื่น ทั้งหมดนี้เป็นทักษะที่ครอบคลุมทั้งโลกภายในและภายนอกของเราเลยครับ เอาละครับ มาถึงขั้นตอนแรกของการลงมือปฏิบัติกันเลย นั่นก็คือการสร้างความตระหนักรู้ เพราะเราไม่สามารถจัดการอารมณ์ที่เราไม่รู้ตัวว่ากำลังเกิดขึ้นได้หรอกครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเทคนิคที่เรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากนะครับ เริ่มจากการยอมรับอารมณ์นั้นๆ อย่างเป็นกลาง แค่รับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น จากนั้นลองติดป้าย หรือเรียกชื่อมันออกมาตรงๆ เลย เช่น โอเค ตอนนี้กำลังรู้สึกโกรธ หรือ อ๋อ นี่คือความกังวล การทำแบบนี้จะช่วยสร้างระยะห่างระหว่างตัวเรากับอารมณ์ทำให้เราไม่ถูกมันกลืนกินเข้าไปทั้งหมดครับ พอเรารู้ทันอารมณ์แล้ว ขั้นต่อไปก็คือ การเรียนรู้วิธีเหยียบเบรก ในช่วงเวลาที่อารมณ์กำลังพุ่งสูงปรี๊ดเพื่อให้เรามีเวลาคิดก่อนที่จะตอบสนองอะไรออกไป เทคนิคพวกนี้เนี่ยเหมือนเป็นเครื่องมือปฐมพยาบาลทางอารมณ์เลยครับ การนับหนึ่งถึงสิบไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กๆนะครับ แต่มันคือการซื้อเวลาให้สมองส่วนเหตุผลได้กลับมาทำงาน ส่วนการหายใจลึกๆเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าทุกอย่างปลอดภัยแล้ว ซึ่งช่วยลดปฏิกิริยาตื่นตัวของร่างกายได้แบบทันทีเลย มาถึงขั้นตอนที่ สาม ซึ่งผมว่าเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวเลยนะครับ นั่นคือการเข้าไปจัดการที่ต้นตอของอารมณ์ ซึ่งก็คือความคิดของเรานั่นเอง ประโยคนี้สรุปแก่นสำคัญได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ จากงานวิจัยของคณะจิตวิทยาจุฬาชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ แต่เป็นการตีความของเราต่างหากที่เป็นตัวกำหนดอารมณ์ อย่างเช่น รถที่ขับปาดหน้าไม่ได้สร้างความโกรธโดยตรง แต่ความคิดที่ว่าเขาไม่ให้เกียรติฉันต่างหากที่จุดไฟในใจเราขึ้นมา สไลด์นี้แสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ถึงพลังของการปรับโครงสร้างความคิด ลองดูที่ฝั่งซ้ายนะครับ นั่นคือความคิดอัตโนมัติที่มักจะผุดขึ้นมาทันทีเลย อย่างเช่น เขาไม่ตอบแชท ต้องโกรธเราแน่ ๆ แต่ถ้าเราลองฝึกตั้งคำถามกับมัน แล้วมองหาความเป็นไปได้อื่น ๆ เหมือนฝั่งขวาดูสิครับ เขาอาจจะติดธุระอยู่ก็ได้ แค่นี้อารมณ์ของเราก็จะเปลี่ยนไปในทันทีเลย สำหรับใครที่อยากจะไปให้ไกลกว่านั้น ลองใช้เทคนิคขั้นสูงเหล่านี้ดูครับ เช่น การตั้งคำถามกับตัวเองว่า ความโกรธนี้มันให้อะไรกับเราบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่คำตอบก็คือ มันมีแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลง หรือการทบทวนกฎในใจเราเอง อย่างเช่นความเชื่อที่ว่าคนอื่นควรจะทำแบบนี้สิ การท้าทายความคิดเหล่านี้จะช่วยให้เรายืดหยุ่น และเป็นทุกข์น้อยลงได้เยอะเลยครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เครื่องมือต่างๆ กันไปแล้ว ตอนนี้เรามาสรุปกันอีกครั้ง ให้เห็นเป็นเส้นทางที่ชัดเจนสำหรับการสร้างความแข็งแกร่งทางอารมณ์กันครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือ สาม ขั้นตอนนี้ทำงานเชื่อมโยงกันนะครับ เริ่มจากการรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ใช้เทคนิคเฉพาะหน้าเพื่อควบคุมสถานการณ์ และสุดท้ายคือการกลับไปแก้ไขที่ต้นตอทางความคิด เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน นี่แหละครับ คือวงจรของการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ จาก สาม ขั้นตอนที่เราคุยกันมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการตระหนักรู้ การจัดการเฉพาะหน้า หรือการปรับมุมมอง มีขั้นตอนไหนไหมครับที่รู้สึกว่าสามารถนำไปเริ่มต้นฝึกฝนได้ทันทีตั้งแต่วันนี้เลย เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เริ่มต้นจากการลงมือทำก้าวเล็ก ๆ เพียงก้าวเดียวนี้แหละครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับอารมณ์ของตัวเองนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนบนเส้นทางนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ